สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 ตัวรองก็คือ 3 กับ 7 นะคะ 60 61 63 67 69 91 92 93 95 97 99 31 35 36 37 39 7 ก็ 71 73 75 76 79 3 ตัวก็ 693 769 692 791 860 731 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่กันก็จับตรงนี้นี่ 6336 6996 6776 3773 3993 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ จับ 3 ตัวก็ 697 379 639 ง่ายๆสั้นๆเนาะ ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์เช้าวันที่ 28 นะคะ วันอังคารเนาะ ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 ตัวรองก็คือ 8 กับ 0 นะ 3 ก็ 3 0 3 1 3 2 3 3 3 5 3 6 3 9 6 0 6 1 6 3 6 5 6 8 6 9 8 0 8 1 8 3 8 6 8 9 0 1 0 3 0 5 0 6 0 8 8 3 1 9 8 3 8 6 1 1 6 9 3 3 5 1 0 5 เนาะ จับคู่ไขว้ก็จับ 3 0 0 3 3 6 6 3 3 8 8 3 6 8 8 6 8 0 0 8 6 0 0 6 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมเอา 4 ตัวนี้ขึ้นไปซื้อดาวโจนส์ VIP ด้วยเด้อ เพราะบางทีมันก็สลับกันออกเนาะ แล้วก็เอาดาวโจนส์ VIP 4 ตัวลงมาซื้อดาวโจนส์ บางทีมันก็สลับกัน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามก็ขอให้โชคดี 3 ตัวตรงๆทั้ง2แนวทางเด้อ